วันนี้พาน้องโมนนะคะ ไปดูคุณปู่นะคะ เอาไปทำปะผุนะคะ ทุกคนนี่วันนี้เอาเจ้าโมนนะคะจรวดของเราไป <laughs> เอาค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิงอยู่บ้านท้องบุ่งนะคะ เขาเฮ็ดสีเนาะว่าเขาไปถึงขั้นไหนแล้วแต่ว่าไปเห็นเอาไปเห็นหมู่บ้านนะคะ วันนี้เอาคุณโหมนไปนะจ๊ะคุณโหมนรอซิ่งไปเลย แวะมาดูคุณปู่ก่อนจ้า คุณปู่เอาไม้ค้ำไว้เรียบร้อยจ้า อายเพิ่นอาจจะหูอยู่ดอกมั้งนี่เดี๋ยวมาแวะมาดูสักครู่นะจ๊ะ ว่าคุณปู่เป็นยังไง เอ้าโลคือเอียง
มันคำถูกไหม
อ๋อ โอเค ค่ะทุกคน
ป้าถ่ายคลิป
คุณปู่มาอัปเดตนะคะเจ้าเพิ่นเฮ็ดหรือยังบ้านหู
เรียกเรียกขึ้นในรถเลย
นี่พี่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะคะเดี๋ยวหนูพาไปเบิ่ง
แล้วไป
นี่ค่ะพี่เพิ่นปะ
เดี๋ยวเช้านี้บายไปไปมาไป
นี่เสียมมึงนี่ไม่ค่อยได้ด้วยนี่แต่มันติดไปเลยนี่มันสั่น
นี่ค่ะ
มันสั้นบ่
เออ นี่นี่ตัวนี้นี่เสียมมันติดตัวนี้ มันหลุดออก
นะคะเดี๋ยวเพิ่นพี่เพิ่นตอกออก โอ้ปฏิติ
เดี๋ยวเสียวเครื่องห้อยมาให้
ว่าว่าว่าเครื่องหอยเนี่ยค่ะเพิ่นก็สิมาตืดตืดตืดมานี่นะคะทุกคน
หัวอยู่เด้อมันไปโดนกับปีกนก
นี่
นี่นี่เลยเอาหัวไปนี่
นะคะเดี๋ยวค่อยมาบีอีกทีนึง
นี่นี่นี่มันไอสายนี่มันมันลงมันลงมาสีนี่เห็นไหม
โอ้
นี่
สาย power
น้ำมัน เออน้ำมันเครื่องนี่นี่
ว่า
เออ
มัน power เลยนี่
มันลงมาติดสีนี่เวลาเวลา
อืม
มันหัวนี่มันหยดออกมานี่
อืม
อืม
ต้อง
ก็ก็เรียกว่า
เปลี่ยน
มันต้องดึงขึ้นอีกบ่
มันซึมหรือบ่
ว่ามันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วจะค่อยดึงหาหาเนี่ยมัดแมนมันซึม
มันซึมหรือบ่
อืม
โอ้
เออ เพราะว่าปัญหาเขาเรียนทางไกลสินะ
โอ้เดี๋ยวผมจะจัดการครับ
เออ นั่นแหละก็จังว่าก็เลยบอกมาเห็นแล้วก็เลยห่วยมันคือมันลงมาห่วงสิเนาะ
อ๋อสาย power
โอ้นี่มันซึมซึมออกเนาะ
ก็จังว่า
เออ ซึมบ่ซึมหม้องมัน
ได้
รถมันซึมบ่ซึมหม้อง
นั่นน่ะท้ายเออท้ายให้นั่นนั่นน่ะสิสิได้สิได้ลงโปรโมทให้นั่นน่ะว่า
ค่ะจะสิลงโปรโมตให้ว่าอยู่แถวนี้ล่ะ
เอาสั้นบอก
เออเอาขัดหัวเออโอ้ย
เอาให้แล้วมือมืออื่น
เนาะ
อืม อูอยู่แถวบ้านนี่เด้อค่ะ พี่ มันอยู่ไกลหนูก็เลยมาเฮ็ดนะคะ นี่คุณปู่นะคะ
มันล็อกกันเกิน
น้ำมันมันหัว
เกินแล้วนี่
อืมเดี๋ยวจั่งใดหนูสิมาอัปเดตให้เบิ่งมื้อใหม่เด้อค่ะ ว่ามันเป็นแบบใดนะคะ ทุกคน
แก่ฟ้าว่าวของพุ่นล่ะ
นี่
ผู้เฒ่านี่สร้างเพิ่นเบิ่งให้
ไปดูรถบัดดี้ที่เราไปทำป่าผุไว้นะคะ ทุกคนว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วนะจ๊ะ ไปกับคุณโมนนะจ๊ะนี่อยู่ไกลๆเนี่ยนะทุกคน ไปกันเลยจ้า นะคะ อู่นี้นะคะ ทุกคนมาดูว่าคุณปู่ถึงไหนแล้ว ระวังรถมอเตอร์ไซค์ด้วยจ้า ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังไงนะจ๊ะนี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ทุกคนพ่อใหญ่น่ะโบกมือว่าเข้าไปเลยเข้าไปเลยพ่นนะโอเคโอเค นี่ค่ะทุกคนเพิ่นถอดยางออกนะคะ เพื่อสิเปลี่ยนยางใหม่นะจ๊ะนี่ก็จะเปลี่ยนลูกยางให้ใหม่ด้วยนะคะนี่ขอบแบบนี้ นั่นมาหันพีเป็นกับป้าพูเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาอะไรสดสี่โลสี่โลสี่โลสี่เบโล
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไม่ได้ไลฟ์สด
บ้า
เนี่ยค่ะ
สตาร์ทสตาร์ทมันก็
ดีเลยสบายเลย
ไว้สตาร์ทเดี๋ยวมันสตาร์ทเลี้ยงก็บ่รถบ่ได้ไปไส
นะคะ
เอาไงเห็นเห็นแล้วไง
ฮะ
เห็นเห็นแล้วไง
แน่สตาร์ทพันเองอันนี้อยู่พอแล้วพอแล้ว
บ่
นี่ค่ะ นี่เพิ่นกับป้าบนนี้ให้ด้วยค่ะพี่พี่ๆนี่
ใส่เข้าไปกับเปลี่ยนไม่แล้ว
นี่ เปลี่ยนให้แล้วแมันบอก
เปลี่ยนแล้ว
โอเค
มันสตาร์ทได้แล้วมันเหลือแต่ข้างนอกนี่เอง
อืม
เก็บรายละเอียด
นี่ลูกค้าโทรตามนะได้ความไป
อ๋อ นี่ค่ะประมาณนี้
นี่ไม่ต้องไปตัดออก
อืม
เออ นี่สนิมแบบคือคะนะคะทุกคน
ต้นผู กะ เดี๋ยวตรงนี้กับตรงนู้นเลยเสร็จ
อ๋อแล้ววันนี้ก็ปัญหา
อ๋อแล้วก็มันนี่ก็ใส่ยางอะไรอย่าง
อันนั้นสร้างใหญ่อันบ่นี่
อืมบ่บ่บ่ไงดอกน้อยๆนึง
อ๋อนี่บ่ อ๋อไปใส่ย่างอันนี้ให้ไหมย่าง
ใส่แล้วใส่เมื่อวาน
ย่างใส่แล้วนะคะแล้วจะใส่กระจก
งานใส่เมื่อวานเนี่ย
อืม
มันนี่มันนี่เขามาสั่งเครื่องเนี่ยก็เลยล้างเครื่องให้เขาก่อนพอจะได้ก็ต้องรอเพิ่นฟังคุยแล้วนะ
ช่างเครื่องอ๋อ นี่ค่ะ
ไปเลยมั้ยไม่แคปมา
การนี้ก็เขาก็ไอ้เนี่ย
นี่ค่ะเขาก็เฮ็ดแล้วแต่มันนี่หน่อยนึงนะคะทุกคนนี่แล้วจะเวิ้งๆนี่ก็อยู่โซนโซนโซนนี่แหละ
มันก็
แล้วปากกาให้ได้อยู่ก็กลุ่มบ่ฮะ
นะคะ บอเขาเพิ่นป้าดันสอดไปเลยคันอายขอเฮ็ด
โอ้ยบ่ปากบ่แม่ปลาไฟบ่ถือ
กันนั่นล่ะกระเป๋าไฟมาถือกันล่ะ
แล้วก็ให้ ไอ้เก่งสุอยางไว้เถอะเว้ยมันก็สิโพด
อ้าวก็ไปสร้างทุกอย่างเลยตัวเก่งทุกอย่างเลยจ้ะ
แต่มีก็มันโง่เถอะเนาะแม่นบ่ล่ะ
อ่า
เอากระจกออกเข้าขาบออกกันนะคะเด้อ
ห่วยเขาด่าเนี่ยเหรอ
ไม่เขาด่าแน่
เออ
ในชีวิตเมียเขาเถอะ
นี่ นี่ค่ะ เปลี่ยนใหม่เด้อค่ะลูกยางเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
เฮ้ยยัง
ลูกยางมันแบบว่าอันนี้แห้ง
อืมตอนแรกกันที่ส่งรูปไปอะมันบ่มีมันบ่มีเป็นเป็นแบบนี้ไง
อืม
เออมันเป็นสลามมันเลยมันเลยแท่งใน
นะคะ อัปเดตประมาณนี้นะคะ
ครับมื้ออื่นละที่ได้ประกอบเราปลาตัวนี้แล้ว
นี่ นะคะ
แล้วเขาถ่ายเออไม่ผมลง
อ๋อ
ลูกยางขอบ
มา
ถ้าบ่รับก่อนแล้วบ่รับก่อนสิมีเงินหมุนบ่อย่าไปเฮ็ดแฮงไงบ่ดูดิ
กระจกออกเบิดเด้อค่ะ
ว้าขอบคุณ
มันจะได้
ว่าใครมีหยังมาเทียบอยู่
อ๋อเขาจะเอาแอร์มาเทียบเบิ่ง
เอาไปมา
ไปถึงเคลื่อนโต้อะไรยาก
อ๋อเพิ่นอันนี้
มีตุลาหลายนี่ดิ
ตัวไหนยังก็บ่ต้องบ่ต้องไว้แล้ว
อันนี้ก็แตกนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เนี่ยนะคะขอบกระจกแบบเก่ามากนะคะ เบิ่งกี่ก็คือ
ตุลาหลายเนาะ
เต็มเลย ให้ช่างเขาเปลี่ยนให้ด้วยนะคะอืมก็ขอบ
โอ้ยเฮ็ดหยังน่ะ มันเท่ากันหรือเปล่า
อืมแล้วเพิ่นก็สิเลาะออกนะคะพี่พี่ๆ
นี่ ไหนเขาทำเฮ็ดจังได
เพิ่นก็จะเลาะเซาะเลาะออกนะคะนี่เขาเอาเนี่ยเขาก็จะเอากาวติดขอบใหม่นะคะ
เขาก็อะไรดีเลยเหรอ เออ ติดเต้นของไหนดี
นี่เดี๋ยวน่าจะติดอยู่ตรงประมาณนี้นะคะ
เบิ่งกันว่าน้องคิดวันไหน คุณแล้ว
อืมนี่ก็ปะเลยค่ะ ปะแล้วก็สิมานี่นะคะ ทุกคนในประมาณนี้นะคะ
มาขนาดนี้ใช่ยัง
ขนาดนี้แอร์อยู่แล้วดิ
บอก
เอาก็อย่าลองเบิ่ง
ลองเบิ่งไงจะเอาทรงไหนทรงนี้
นี
เอาเรื่องไหนบ่
่
เศษต่อสวิตช์ต่างหากบ่ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจัดการเอง
เออพูดดิ
มันบ่เบิ่งอยู่อ้ายว่าคัน
พูดมันก็สิเห็นมาหลังเลย
เออว่าซั่นก็อยู่บ่นี่
พูด
บ่งั้นจะ
เพราะว่าคิดว่าสิเอาอันนั้นออกนะสิบ่คัน
ก็เอาออกอยู่
บอก
คิด
กันนี่
โอ้
ว่า
นี่นะ
สิบ่กันบ่
เออนี่ คิดว่า แต่ว่าก็บ่ทันได้รู้นะอ้าย
กันซะนี่ก็ได้
คอยสิ
บ่คันคืออันนี้มันจะต้องต่อ
เทียบเบิ่งก่อนว่าคอยสิยังตัดสินใจบ่ได้ว่าคอยสิเอาอยู่มุมใดเดียวดิ
ต่ออันนี้ลง
พุ่นมุ่งพุ่นครับ
มุมนี้ไปห้า
ตัวนี้มันหนักครับมันเป็นกระจก
โอ้ยขนาดไรคุณเอาตุ้ม
เออพลอยกันเฮ็ดประมาณนั้นงอโอ๊ยบ่งอบ่ได้เว้ยมันต้องปิดอันนั้น
บ่ได้ บ่ได้
มาได้มาได้มาได้มาต้องเขาเปิดปิดท้ายประจำ
มันละมันก็มีสายมันสิยก
รู้ว่าสายมันสิยาวส่ำใดนะนะคะ
ขึ้นยกลง
ข้างนอก
มันต้องเป็นมุมของเฮา
นะคะ เดี๋ยวมื้อหลังจะมาเบิ่งอีกเด้อค่ะว่าจะไปฮอดหม้องใดนะคะ ว่าพี่เขาเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะนี่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะขอบประตูเขานะคะ ยังดีอยู่นะจ๊ะทุกคนแต่ว่าต้องเซาะกาวออกเด้อค่ะเนี่ยเนี่ยต้องเซาะกาวออกนะคะ ประตูยังดีอยู่บ่ได้เป็นสนิมปานใดนะคะเพิ่นก็ทากาวไว้นะคะ ทุกคน
เราโทรหาเราก็อะไร
ร่องขอบนะจ๊ะต้องงัดออก
ว่าเป็นว่าไง
ร่องขอบรอบคัน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ตรงประตู กรอบใส่ทั้งสองแล้วนะคะนี่เฮ็ดไว้เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ พี่ๆแต่ว่ามันสิเปิดอันนั้นเด้อมันสิอ้าวเด้อนะคะ ว่าจะติดประมาณนี้ได้ไหมนะคะ พี่ๆบ่รู้ว่าสิติดแบบใดคือกันแต่ว่าน่าจะเหลือเฟืออยู่ดอกพอได้อยู่ดอก ได้ได้ระวังระวัง สายมันยาวอยู่ แต่ว่าสิเก็บสายแบบใดยามถ้าเราเปิดขึ้นเปิดลงแบบบ่ให้มัน
มันจะอยู่ประมาณ
มันอันนั้นกันนะทุกคน
ก็ต้องเผื่อไว้สักความยืดตอนเปิด มันก็สิบ่หลายปานใดดอกเว้ย
บ่หลายอยู่แต่ว่ายามเราเปิดอันนี้มันก็จะงอลงมาไงยามที่เราเปิดฝาขึ้นไปนั่นเนาะมันก็สิยืดขึ้นไปฮอดพู้น
สายมันเหลือหลายอยู่
น่าจะได้อยู่มั้ง
ไม่สายมันจะอยู่ประมาณเนี้ยแต่พยายามมันเปิดขึ้น
อืม เปิดขึ้นไปสุดหัน
ประมาณครึ่งกระจก
น่าจะได้อยู่ดอก
ต้อง
สามสามหกเป็นยังไงบ่ลืมบอกลืมบ่เปิดมันครับเลยเนาะสามสามหกครับมันบ่ลืมมันสิใช่จังได
เอาตาไก่มาใส่ก่อน
เอาทำนั้นมาใส่กับพอดีนี่ล่ะขวบที่รถเจ้าตีเบิดที่โค
มันมินดิล่ะ
เออนะซื้อเบิดไปสองพันเศร้าสิ
เจ้ากับเสียงมาดอกตะวันหักเลยมันมินหลอกเนาะ
บ่เที่ยงไม่นะครับว่าว่าว่า
ไปติดหนีมันก็เป็นจั่งซี้เข้าด้านหลังมันมันก็เพื่อสายออกมา การสิโดดไปโดดมา
ว่าสิมาจากเครื่องข้อว่าจะเครื่องขาดบ่ขาดเครื่อง
แต่ก็บ่ได้ค่อยได้เปิดดูดอกว่า ดากก็ได้ก็สิบ่ค่อยได้เปิดดูบ่
ก็บ่รู้ก็อย่าเปิดดูดิเดี๋ยวโดนเปิดเทื่อหนึ่ง
ใช่ แต่มันก็ เวลาเปิดมันก็จะนี่สิ
เออมันอยู่ส่ำนั้นล่ะแต่ว่าบัดยามเราอันนี้แล้วมันสิงอสายไป
ที่ประมาณ ปึ๊บมันก็สิสายมันยังพึ่งงงๆออกมา
อืม
แต่ว่าคณะไว้นี่ถึงกันพอดีแล้วสาย
หึ
หืม
คณะไว้นี่สายถึงกันพอดี
แม่นมันต้องเอาไว้ส่ำนี้อ้ายมันจั่งบ่ได้ต่อสาย แต่คันอยู่พู้นก็ต้องหยับไปพู้นอีกจั่งซี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันก็สิติดใส่ตัวนั้นเลย ใส่ติดใส่ระหว่างนี้พอดีนะ อืม
ร้อน.